โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็อยู่ในเกม World of Tanks กันอีกแล้ว วันนี้สังเกตท้องผมนะ นี่ ผมจะมาเปิดเกลือกันให้ดู ผมจะมาเปิดเกลือให้ดูนะ ว่าจะควรเปิดไหม มันมีอะไรให้เปิดไหมเนี่ย รถเยอรมันไม่พอ เฮ้ย ไอเทียมน้อยไม่เอา เราจะไม่ซื้อ ไม่เอา เราจะไม่ซื้อ เราจะไปเปิดกล่องสุ่ม มีกล่องสุ่มบอ 4,000 เฮ้ย เวลกากสุดเวลอะไรเนี่ย เยอะจิ๊บหาย กากสุดเวลอะไร โอ้โห กากสุดคือของ จะเอาดีไหมวะ มา เปิดกล่องเกลือก็เปิด จะไปดูกล่องอื่นก่อน นี่กล่องอะไร รูปเหรอ ไม่เอา เราจะมาเปิดเกลือ เปิดเกลือการันตีเกลือ 5% เฮ้ย 100% เปิดได้ สีทอง เกลือ ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ย เหมือนซ้ำกล่องเลย เฮ้ย ไม่อยากเลยว่ะ ไม่อยากเปิดกล่องต่อไปเลยว่ะ โอนะโมสังโฆ โอ้ ไม่เปิดเลย เกียร์ซิบหาย เกลือ เกลือ รถถังตั้งเยอะ โอเคแล้วครั้งนี้ คนที่ชอบเล่นกับผมมัน ใครอีกวะเนี่ย ใครอีกวะเนี่ย ใครเนี่ย ฮัลโหล ใคร ใคร เกลือ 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 มีแต่เกลือฮะ แต่นี่คืออะไรอ่ะ อัพก่อน คืออะไรอ่ะ แต่ดีนะ ได้เยอะอยู่ 5 วันหรือ5 วิ 5 วันหรือ5 วิ เล่นสักตา ไปทุกคนเราจะมาเล่น AT7 AMX MC 45 Max C MC 45 โอ้ตาย ตายแล้ว ตายแล้ว
ของเมียน่ะมันแห้งเราของปันนี่น่ะมันเจ็บก็แห้งแต่ละ
ไปไปไป let's go let's go
เดี๋ยวสูกันให้เขาออกไปหน้าสูมันโลดขนาด บักตังไปขายแทนบักจูงนะ
Let's go let's go
เดี๋ยวมันจะทำให้กินข้าวไปกินไปกินว่ามันค่ะเดี๋ยวมา
เพื่อนช่วยคอยเนี่ยเวล7มาเวล7มา เฮ้ยมันไปนู่นว่ะ ปัง ยิงมันยิงถล่มมัน ปัง เฮ้ยแหลกแหลกแหลกเอ้ย เจออีกตัว ล้างกระสุน ปัง ไม่โดนไม่โดน เอาเข้าไปใกล้ ช่วยด้วยเอส โอ้เพื่อนแตก มันเห็นข่อยมันเห็นข่อยมันเห็นข่อย โอ้ โอ้ ตุยอีกแล้ว เราน่าจะเล่นเยอรมันนะ ดู ยิง โคตรถึกเลยเยอรมันอะ ยิง เออโคตรน่าเล่นเลยว่ะ เยอรมันน่าเล่นชิบหาย ทำไมมันแบบทั้งถึกทั้งยิงเร็วแต่ไม่ค่อยแรง แต่เลเวล10ค่อยแรงจริง ถ้าเราเล่นตรงมามันก็ จะกลายเป็นตัว อันนี้ เกาะเท่าไหร่เนี่ย เกาะ227เออโคตรน่าเล่นเลยว่ะ VK 72.01K เมาดี้ มูดเดนมูดเดน เฮ้ย มันก่อบางกลัวเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ดิ มันก่อนะ อีร้อย บางกว่า เกียวผาดหนึ่ง เกาะบางความเร็ว39 damage 360ทำไมมีแต่ตัวน่าเล่น เสียวหัวเลยทีเดียวเชียว มันยาวจัง เครื่องนี้ มีแค่ข้างๆ แต่เกาะบางซิบหาย เป็นยานพิฆาตที่เกาะถึกที่สุดเลยมั้งเนี่ย จบเกาะ299โคตรเสียว อยากเล่นเยอรมันแล้วก็ ทำไมดวงผมมันเกียร์ขนาดนี้ 1 วัน เดี๋ยวกูไปฟาร์มเยอรมันดีไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเยอรมันนะ เอาเป็นยานพิฆาตหรืออะไร ยานพิฆาตหรืออะไรตัวปกติดี คอมเมนต์ในใต้คลิปนะยานพิฆาต หรือไอตัวหันหัวได้เนี่ย <coughs> นี่นะ โอเคถ้าอยากให้ผมเล่นยานพิฆาตก็ คอมเมนต์ได้คลิปนะ